Test test อ่ะ โอเคนะครับ ก็มาดูกัน อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย เราก็กดปุ่ม purge มันจะใช้เวลา ไล่อากาศเสียประมาณ สาม นาที แล้วมันจะหยุดปั๊มเพื่อเราจะ save ไม่ให้ปั๊มมันเสียนะครับ อันนี้มันจะสั่นอยู่นะครับ ถ้าเราพ่นไฟแช็กเข้าไปด้านหลังนะครับ มันจะพ่นเข้าไปด้านหลัง นะครับ ปึ๊บ แล้วเราดูค่านะครับ ค่าค่าจะขึ้นมานะครับ ขึ้นลงเร็วลงเร็วเลยนะครับ เออ ปึ๊บหมื่นกว่าเลยคันนี้นะครับ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคนะครับ เพราะนั้นมันก็จะวัดค่าได้ค่อนข้างเร็ว อ่านะครับ คราวนี้นะครับ อันนี้คือของตัวนี้นะครับ วันที่สามนะครับ วันที่สาม นะครับปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ตัวบนนะครับ มาที่ตัวบน ตัวบนจะเป็นเครื่องวัดก๊าซรั่วนะครับ เราก็กดให้ไฟสีเขียวติด รอสักครู่หนึ่งพอมันอุ่นเซ็นเซอร์ อุ่นเซ็นเซอร์ตรงนี้ ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวไฟสีแดงจะติดนะครับ รอสักครู่หนึ่ง พอไฟสีแดงติดปุ๊บ เราสามารถเอาไฟแช็กพ่นตรงนี้ แล้วก็ดูค่าตัว มลพิษนะที่เป็นก๊าซ detector ได้นะครับ โดยเป็น พี พี เอ็ม นะนะ อันนี้อันแรกเนี่ยก็จะน้อยกว่า สี่สิบ นะ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ หกร้อยสี่สิบ แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะใช้ใช้มีเทนกับโพรเทนได้นะครับ ตัววัดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปตรวจสอบก๊าซ แอล พี จี นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว วี โอ ซี เนี่ยมันมันพอมันให้ความร้อนปุ๊บ อะไรที่มัน sensitive แม้กระทั่งแอลกอฮอล์มันก็ดังยังวัดได้นะครับแต่ว่าเราก็ประมาณเอาอนุมานว่าโอเคนะครับ ในช่วงที่เป็น พวกก๊าซต่างๆที่มันรั่วออกมาเนี่ย เราตัวนี้สามารถวัดได้ขึ้นละนะครับ เป็น ready แล้วนะครับ เราก็เอา ที่ต่างเอาไฟแช็กพ่นเข้าไปนะครับ ไม่ต้องจุดนะครับ เห็นไหมขึ้นไปปุ๊บก็จะมีได้ยินเสียงเสียงได้ยินเสียงร้องนะครับ เราสามารถเปิดปิดเสียงได้จากตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มด้านข้างนะครับ ถ้าผมปิดอันนี้เปิดเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆตึ๊ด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 อุปกรณ์ตัวนี้เป็น linear นะครับ สามารถค้นหาได้นะครับ number มันเป็น เจ็ดสองหนึ่งเก้า เจ็ดสองเก้าหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสองหนึ่งเก้า เจ็ดสองเก้าหนึ่งนะลดลงละนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า ตัวสามร้อยยี่สิบมันก็จะลดลงนะครับอ่าเหลือเป็นหนึ่งร้อยหกสิบก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนมันตกลงนะครับ นี่คือตัวตัวนี้นะครับ ตัววัดการรั่วถ้าเราพ่นเราพ่นแบบนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เราเอาไปตรวจจับตรวจจับตัวก๊าซ แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี เนี่ยเราก็เอาหัวเนี่ยไปใส่นะครับ หรือว่าเตาแก๊สนั่นเองนะครับ แต่จุดประสงค์แล้วเนี่ยอของขนส่งก็คือเอาไว้ไว้เอาไว้วัด ไม่ให้มีก๊าซรั่วโผล่ขึ้นมานะครับ แต่เรารับรองไม่ได้นะ เราแค่ตรวจสอบได้เฉยว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับ คนที่รับรองเป็นวิศวกร อันนี้คือเครื่องเสียเขาส่งมาซ่อมมานะครับ โอเคแล้วเราก็ปิดนะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัว COHC ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องไดยองนะครับ หรือว่า G เรียกว่า GENA Tech เอ่อเป็น GENA สองร้อย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้อย่าลืมนะครับ เราก็กดให้มัน purge มันขึ้น พี จี นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สาม นาที ตัวมันเองจะเซตตัวเองเป็น ศูนย์ คือเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ปั๊มจะหยุดทำงานนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ให้กดแบบนี้นะครับ ตัว purge ตัวนี้นะครับ เวลาวัดเราใช้ สอง ปุ่มได้ M หรือ set ก็ได้ตัวเดียวกัน เวลาจะส่ง ขึ้นกล่องก็กดปุ่มบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ